ไปดูกันที่คดีน้องชมพู่กันบ้างครับ
ค่ะ
ผ่านมากว่า 70 วันแล้วนะฮะวันนี้ทางคณะกรรมาธิการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนสภาผู้แทนราษฎรลงพื้นที่ที่มุกดาหารตรวจสอบการใช้หลักการทางนิติวิทยาศาสตร์ที่ถูกต้องในการสืบสวนสอบสวนคดีเสียชีวิตปริศนาของน้องชมพู่นะครับขณะที่ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 4 บอกขอเวลาอีกไม่นานจะสรุปครับว่าจะเดินหน้าคดีนี้ต่อหรือไม่ติดตามรายงานเรื่องนี้จากคุณธินกรวีรพลศิลป์ครับ
ค่ะ
กว่า 70 วันคดีการเสียชีวิตปริศนาของน้องชมพู่ที่พบนอนเปลือยบนภูเหล็กไฟบ้านกกอกตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารแต่จนถึงขณะนี้ยังไม่สามารถจับกุมคนร้ายมาดำเนินคดีได้ ระหว่างทางการสืบสวนสอบสวนคลี่คลายคดีมีชาวบ้านกกอกร้องเรียนว่าถูกละเมิดสิทธิ์โดยตำรวจและสื่อมวลชนวันนี้คณะกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนสภาผู้แทนราษฎรจึงลงพื้นที่มาตรวจสอบ ประเด็นสำคัญที่มีการพูดถึงกันมากและพูดถึงกันมาตลอดก็คือน้องชมพู่สามารถเดินพลัดหลงขึ้นมาเองได้หรือไม่ทำให้คณะกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนสภาผู้แทนราษฎรต้องลงทุนเดินเท้าขึ้นมาตรวจสอบด้วยตัวเองครับ ทันทีที่ฟังการบรรยายสรุปแล้วเสร็จนายศิระเจนจาคะประธานกรรมาธิการพร้อมคณะได้เดินเท้าขึ้นภูเหล็กไฟต้องผ่านโขดหินเส้นทางยากลำบากพื้นที่สูงชันเป็นระยะ จากบ้านน้องชมพู่ถึงจุดพบศพเกือบ2 กิโลเมตรใช้เวลาราว1 ชั่วโมงครึ่งการชั่งน้ำหนักลักษณะทางกายภาพต่อรูปคดีเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญแต่ส่วนตัวแล้วนายศิระไม่เชื่อว่าหากมีการพลัดหลงน้องชมพู่จะเลือกทิศทางเดินขึ้นเขาไปเรื่อยๆน่าจะเลือกเดินลงต่ำการมีคนพาขึ้นมาจึงเป็นไปได้มากกว่า
ผมก็ตกใจแล้วก็หลงทาง สัญชาตญาณผมถ้าเป็นผมนะผมลงไปหาทางลงไม่หาทางขึ้น นะครับ เอาตัวเป็นที่ตั้งก่อนเพราะว่าเราไม่รู้เด็กคนนี้ขึ้นมาโดยปกติทุกวันหรือไม่นะครับผมไม่ทราบ
ขณะที่ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 4 กล่าวว่าตำรวจสืบสวนสอบสวนตามพยานหลักฐานทุกมิติไม่มีการตั้งธงเมื่อพิสูจน์แล้วไม่ปรากฏตัวผู้กระทำความผิด ก็จะต้องยุติการสอบสวนแต่ขอเวลาเจ้าหน้าที่ทำงานต่ออีกสักระยะก่อน
ก็อย่างเราสืบกันทุกมิติครับต้องเรียนว่าบางทีมันยากนิดนึงนะครับตรงนี้สืบทุกมิติทำให้เต็มที่นะตรงนี้ก็เรียนสื่อมวลชนเลยนะไม่มีธงไม่มีอะไรต่างถ้าเจอตัวผู้ต้องหาใครกระทำผิดก็ต้องดำเนินคดีออกหมายจับอะไรต่างไปถ้ามันพิสูจน์ไปแล้วเนี่ยถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยมันตันแล้วเนี่ย ก็ต้องไม่มีตัวก็ต้องไม่มีตัวนะครับ
ส่วนกรณีนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมระบุว่ามีการทำร้ายทรมานน้องชมพู่จนเสียชีวิตตำรวจไม่ให้ความสำคัญเพราะไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญทางนิติเวช และความเห็นยังแย้งกับแพทย์ที่ชันสูตรศพทั้ง3โรงพยาบาล
ว่าเรื่องราคาของคนนั่งเทียนนะครับกับคนมาดูที่เกิดเหตุกับคนทำงานจริงเนี่ยมันมาวิเคราะห์พิสูจน์โดยนิติวิทยาศาสตร์ได้ครับเรื่องพวกนี้ครับทางความเห็นของแพทย์ซึ่งตรวจจากศพก็สามารถให้ความเห็นในเรื่องนี้ได้ครับซึ่งอยู่ในสำนวนการสอบสวนรายละเอียดมีหมดแล้วครับ
ในที่ประชุมรับฟังความคิดเห็นเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาพ่อแม่น้องชมพู่และชาวบ้านบางส่วนสะท้อนปัญหาว่า ถูกสื่อมวลชนละเมิดสิทธิ์ซึ่งคณะกรรมาธิการได้เรียกสื่อที่ถูกพาดพิงเข้าชี้แจงในวันพรุ่งนี้ ธินกร วิลาพลศิลป์ สำนักข่าวไทยอสมท รายงาน